คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนครับผมมาแล้วครับมาแล้วนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ปิงปองนำโชควันนี้สิเดตัวใดพี่น้องกับมาเบิ่งกับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสปป.ลาวสวัสดีพี่น้องคนไทยนะครับทั่วโลกนะครับผม มา เจอกันนะครับผมก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับจะไม่พลาดคลิปต่อไปเลยครับเด้อ นะครับวันนี้ก็มาเจอกันครับวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกแปด นะครับมาเจอกันนะครับเนาะกับผู้ใดเข้ามาใหม่ๆก็มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างน้ำเลยครับผม สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับช่องกับช่องใหม่ ช่องใหม่แต่คนเดิมนะครับพี่น้องช่องเก่าก็โดนแฮกไปเนาะครับเนาะ มาเจอกับช่างยศใหม่ครับพี่น้องช่องนี้คือช่องสากแตก สากแตกพาเลาะนะครับเนาะ ช่องเก่าก็สอกสากแตกก็ซื้อครับ ตอนนี้มีนามสกุลพาเลาะด้วยนะครับผม นะครับเนาะ ช่องเก่าโดนแฮกไปช่องใหม่มาเหมือนเดิมนะครับมาเดิมๆนะครับก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ก็ให้เหมือนเดิมนะครับ สี่ตัวสามตัวสองตัวหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งกับพี่น้องว่าช่างยศสิจับได้ตัวใดเมื่อนี้นะพี่น้องสิเขาบอสินำโซ่กับพี่น้องบอนะครับเนาะ กลับไปติดตามนะครับมาให้กำลังใจกันได้ครับผม นะครับเนาะช่วงนี้ก็ถ่ายทอดสดไปทันใดเนาะพี่น้องเนาะก็ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนได้ครับเด้อลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผมว่าถ่ายสดสดบ่ได้นะครับเนาะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นที่จะให้ถ่ายทอดสดต้องมีคนดูอย่างน้อยติดตามอย่างน้อยห้าสิบคนขึ้นไปนะครับอันนี้คนติดตามบอกว่าเอ่อ ว่าถึงยี่สิบคนนะครับพี่น้องเนาะก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ช่างยศนำ แต่ช่างยศจะได้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะตอนนี้ก็ ยังใส่ไอ้ ใส่เป็นคลิปอยู่นะครับทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับเนาะทำเป็นคลิปอยู่นะครับพี่น้องครับ นะครับผม รอพี่น้องสักคนสักครู่นะครับเนาะสี่โมงสี่สิบเก้านาทีนะครับสี่นาทีสี่สิบเก้านาทีนะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ สี่จุดสี่เก้า นะครับพี่น้องครับ ครับก็ นำโชคนำลาภให้พี่น้องนะพี่น้องเนาะเข้ามาให้กำลังใจกัน นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งครับรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับ รอเพื่อนเข้ามาครับผม นะครับงวดที่แล้วมีใครถูกบ้างเนาะงวดที่แล้วก็ไม่ได้เจอกันนะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วไม่เจอกันมาเจอกันงวดนี้นะครับเพราะว่าไม่ยุ่งกับงานเนาะ ยุ่งกับงานไม่ได้เจอกันเลยนะครับผม นะครับกลับมาก็ดึกแล้วนะครับจะมาถ่ายทอดสดให้พี่น้องก็เมื่อยนะพี่น้องนะครับวันนี้ก็ มาเจอกันตอนนี้นะครับเวลานี้ นะครับ ก็จะเป็นคลิปนะครับเป็นคลิปนะพี่น้องไม่ใช่ถ่ายทอดสดนะเป็นคลิปนะครับผมพี่น้องก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับเลื่อนดูได้เลยนะครับ ถ้าไม่ทันตรงไหนก็เลื่อนดูได้เลยนะครับพี่น้องนะครับเด้อ เลื่อนเบื้องใดครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ไลฟ์ครับที่เขาว่าติดตามนะมาให้กำลังใจสังยศนะครับว่าเขาว่าเขาก็บอก บ่ว่ากันนะครับทุกอย่างเป็นการเสี่ยงโชค เป็นการเสี่ยงโชคนะครับเป็นแนวทางนะครับของปิงปองนำโชคนะครับไม่รู้ ว่า มันจะได้ตัวไหนผมก็มองไม่เห็นนะครับผมมันหลับตา นะครับจับให้พี่น้องดูนะครับหวยก็มีอยู่เก้าตัวนะครับมันก็จะไม่มีซ้ำกันบางครั้งก็มีซ้ำกันแต่มันก็ไม่ออกนะครับไม่เบิ้ลนะพี่น้องเนาะ บางทีจับงวดนี้ออกงวดหน้าจับงวดหน้าออกงวดนี้ก็มีนะครับพี่น้องนะครับจับให้งวดนี้ไปออกงวดหน้าก็มีนะครับผม นะครับ งั้นใครที่ติดตามนะครับก็จะรู้ดีนะครับวันนี้เราจับงวดนี้ไปออกงวดหน้า นะครับเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็หลายงวดนะครับที่เข้ามา จากบางทีก็เข้ามาตรงๆเลยนะบางทีก็เข้ามาตัวกลับบางทีเข้ามาเพิ่มนะครับมันเพิ่มนะครับพี่น้อง เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับให้สี่เจ็ดออกสี่ สี่แปดอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่พี่น้องมากับพี่น้องเลือกเอาโลดครับผมผมก็ไม่ได้แนะนำเป็นแนวทางพี่น้องเป็นแนวทางพี่น้องซื้อพี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอานะครับเนาะ นะครับผมพี่น้องมากๆพี่น้องก็ต้องติดตามนะครับเนาะก็สังเกตกับเฮ็ด ตามนี้นะครับจับได้ตัวใดกับตัวนั้นนะพี่น้องเพราะว่ามันมีสูตรเลยครับสูตรก็เฮ็ดไปแล้วนะครับเนาะมวยสูตรแต่สูตรเฮ็ดไปแล้วตัวนี้คือจับตรงๆนะครับเนาะเสี่ยงโชคตรงๆนะครับพี่น้องเนาะ นะครับแต่เวลาเราพี่น้องครับเตรียมตัวครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้ ลูกขอบารมีของพ่อ ขอบารมีหลวงปู่ จงนำโชคนำลาภให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำรวยทุกคน วันนี้หวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดออกเวลา สองทุ่มครึ่ง ตัวตัวไหนขอให้จับได้ตัวนั้นด้วยเด้อปู่ นะครับสี่ตัวสามตัวสองตัวนะปู่ขอให้ตรงๆกันเลยนะปู่เด้อ ตอนแรกรู้จับสี่ตัวก่อนนะปู่หลักหน่วยล่างแล้วก็หลักสิบบน หลักหน่วยบนหลักสิบบนนะปู่นะ ตอนนี้ไปจับหลักหน่วย หลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยบน ต่อไปก็หลักสิบบนหน่วยล่างหน่วยบนนะปู่นะ ตามหลักนี้นะปู่นะปล่อยตรงๆนะปู่เด้อวันนี้ครับผม กับนำผมจะจับนะครับพี่น้อง ไปจับสี่ตัวก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงๆเลยนะครับตรงๆเลยวันนี้ขอนำตรงๆโชคลาภพี่น้องเลยตรงๆนะ ไปครับ มามาแล้วนะพี่น้องตัวแรกเลย ตัวแรกนะครับพี่น้อง ได้แปด นะได้แปดนะครับได้แปดเด้อได้แปดครับพี่น้องแปดแปดนะพี่น้อง ได้แปดนะครับ ตัวแรกได้แปดนะครับมาลงตัวที่สองพี่น้องมาลงตัวที่สอง สาธุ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  สาธุ หลักหน่วยล่างปูนะตรงๆนะครับผม ลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบสอง สองทุ่มครึ่งในวันนี้นะครับ ขอให้ตรงๆเด้อหนึ่ง สอง สาม นะครับ หลับตานะพี่น้องผมมองไม่เห็นนะครับ ไป ได้แล้วนะครับ ตัวที่สองได้เก้านะพี่น้อง ได้เก้าได้ครับเด้อได้เก้านะครับผมได้เก้าได้พี่น้องได้เก้าเด้อได้เก้าครับผม เก้านะครับล่างแปดเก้านะครับมาดูตัวบนนะครับบนอยู่ที่ตัวไหนนะครับหลักสิบบนนะครับหนึ่ง สอง สามอืม ครับ นี่ก็ดูแล้วตรงไหนก็ตรงนั้นแหละนะครับ เนี่ย ได้แปดนะพี่น้องได้แปด ได้แปดนะครับผมได้แปดครับ แปดนะครับแล้วก็ ต่อไปนะพี่น้อง หลักหน่วยบนนะครับได้ตัวไหนนะครับมาดูนะครับ สอง สามนะ นี่นะครับ มารู้แล้วนะครับผมไม่เห็นนะมองไม่เห็นนะครับ หน่วยบน ตรงๆไปแล้ว เอาตัวที่ลงเนาะตัวที่ออกมานะครับพี่น้องเอาตัวที่ออกมานะ นะครับ เก้าครับพี่น้อง เอาตัวนี้ออกมาเลยนะเก้านะครับ ออกมาแล้วนะครับเก้านะครับ ได้เหมือนกันเลย นะครับ สี่ตัวได้แปดเก้าแปดเก้านะพี่น้องครับแปดเก้าแปดเก้านะครับ วันนี้จับไม่ไม่ นะครับเพราะจับเป็นสองตัวนะครับพี่น้องตัดสองตัว ถ้าตัดสองตัวก็ได้แปดเก้า แปดแปด เก้าเก้า นะครับเนาะมีสามตัว แปดเก้าแปดแปดเก้าเก้านะพี่น้องครับนี่คือสุดสี่ตัวนะครับสุดสี่ตัวได้แปดเก้าแปดเก้านะพี่น้องครับแปดเก้าแปดเก้าครับพี่น้องถ้าตัดสองตัวได้แปดเก้าแปดแปดแล้วก็เก้าเก้าครับพี่น้องครับเก้าเก้านะครับเนาะ มาเบิ่งสามตัวพี่น้องเสียตัวใดครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับงวดวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับพี่น้องครับนะครับแต่ตัวใดเด้อพี่น้องครับ มาจับเบิ่งนะครับเด้อเสียตัวใดครับพี่น้องมาเบิ่งครับผม เออตรงตรงๆเด้อสามตัวนะครับมาดูสามตัวนะครับมาดูสามตัวพี่น้อง สอง สามนะครับ ถ้ามันเด้งตกบันไดตัวนั้นนะครับถ้าไม่เด้งก็ไม่เป็นไรจับไปเป็นนั้นเป็นนั้น ได้หกพี่น้องได้หกมาคุยกันแล้วครับ หกกับเก้าตัวเดียวกัน นะ หกกับเก้าตัวเดียวกันพี่น้องครับ ได้หกนะครับ มาดูสองตัวนะครับสองตัว อีกสองตัวบนนะครับสองจะได้เหมือนกันไหมหนึ่ง สอง สามนะครับเอาสองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้เจ็ดนะครับไม่เหมือนกันแล้วนะครับได้เจ็ดนะครับได้เจ็ดครับพี่น้องครับ ได้เจ็ดนะครับไม่เหมือนกันแล้วนะครับ อืม เหลือตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ โปรดใช้วิทยาในการรับชมนะครับ เชื่อส่วนบุคคลนะครับไปเลย ได้แล้วนะครับ อ้าว วันนี้ก็ให้เจ็ดอีกนะพี่น้อง ให้เจ็ดอีกนะครับ ได้เจ็ดอีกแล้วนะครับผม ก็จับสองตัวนะครับสามตัวได้หกเจ็ดเจ็ดนะครับหกเจ็ดเจ็ด ตัดตัดสองตัวก็จะได้หกเจ็ด นะครับ หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้อง หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ นะครับ สามตัวนะครับได้หกเจ็ดเจ็ด นะครับจับสองตัวก็ได้หกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะพี่น้องเด้อ นะครับวันนี้มาเบิ้งพี่น้องสองตัวนะครับตัวสำคัญสำคัญพี่น้อง ส่วนมากจะเน้นล่างนะพี่น้องจะเน้นล่างนะครับเด้อ เน้นล่างนะครับสองตัวล่างนะครับตอนนี้จะเน้นล่างนะครับตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่ตัวขอปูสองตัวตรงๆนะปูในล่างนะปูสองตัวตรงๆนะปูเด้อสาธุ ครับหนึ่ง สองปูนะปูนะสามนะครับออกวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกแปด สองทุ่มครึ่งที่เวียงจันทน์นะ ตรงนะปูนะตรงๆเลย ได้แล้วมาแล้วนะครับตัวแรก ได้เก้าพี่น้องได้เก้าครับ เก้านะครับผมได้เก้าครับผมได้เก้านะครับพี่น้อง ได้เก้านะครับ เก้านะครับผมมาดูจะเก้าอะไรนะพี่น้องหนึ่ง สอง สามนะครับหลักหน่วยนะครับ อ่าตรงๆนะครับเด้อผม ไป ได้แล้วนะครับ เก้าสี่ ได้เก้าสี่ครับได้เก้าสี่นะครับ เก้าสี่นะครับผม มาเบิ่งตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนะครับพี่น้องตัวเดียวนะครับเก้าสี่สี่เก้านะครับเป็นสองตัวนะครับเก้าสี่สี่เก้านะครับ สองตัวสองเก้าสี่สี่เก้านะครับเป็นมาดูตัวเดียวนะปู่นะ ปู่ขอตัวเดียวนะปู่นะตรงๆนะวันนี้นะขอตรงๆเลยอย่าผิดหวังนะปู่สาธุ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ขอตัวเดียวนะปู่ปู่มองเห็นนะตัวเดียวตัวไหนเออปู่เลย ไปเลย อ่าได้แล้วนะครับพี่น้องตัวนี้นะ ตัวเดียว อ่าได้สอง นี่ ได้สองนะพี่น้องได้สองนะครับ นะก็สองวันที่แล้วเข้าสอง วันนี้ก็วิ่งสองอยู่ วิ่งสองอยู่นะครับสองอะไรครับพี่น้อง ก็จะมีทั้งหมด นะครับ มีสองกับสองมีสองอะไรสองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้างวดที่แล้วออกไปแล้วสองเก้านะครับ สองเก้าพอจับเป็นงวดที่แล้วรวยเลย สองเก้านะครับไม่มีสองศูนย์ไม่มีนะครับก็ได้ ถ้าสองตัวก็มีสองสี่สองหก สองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับพี่น้องครับ นะครับเน้นก็คือสองเจ็ด นะครับก็สองแปดสองเจ็ดกับสองแปดเน้นนะครับสองเจ็ดกับสองแปดนะครับพี่น้องครับ นะครับผม นะนี่ความชอบส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อพี่น้องครับ นะครับผม นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ นี่นะครับ ก็สรุปให้นะพี่น้องนะสรุปให้เด้อ สรุปให้นะครับ สี่ตัว นะครับสี่ตัว น้องยังเห็นวะ อ่าเห็นไหมเนาะเห็นเนาะ นะครับ สี่ตัวนะครับงวดวันที่ ยี่สิบสองครับเดือนหนึ่งปีหกแปดครับ สองตัว สองตัวไอ้สี่ตัวนะครับได้แปดเก้าแปดเก้านะพี่น้องแปดเก้าแปดเก้าครับ จับนะครับแล้วก็จะแปดเก้าแปดแปดนะครับ แปดแปดแล้วก็เก้าเก้านะพี่น้องเนาะ แปดแปดแล้วก็เก้าเก้าครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ อ่า มันก็บอกให้ชัดปานใดพี่น้อง ได้มุกบริมาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสามตัว สามตัวได้หกเจ็ดเจ็ดนะสามตัวได้หกเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ จับสองตัวได้หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับส่วนสองตัว สองตัวได้เก้า สี่ครับพี่น้องเก้าสี่ สองตัวได้เก้าสี่นะครับเก้าสี่นะครับเด้อเก้าสี่สี่เก้า นะครับเนาะ สองตัวได้เก้าสี่นะครับพี่น้องครับเก้าสี่นะครับเนาะเก้าสี่ มั่วชัดนะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเดียวได้หนึ่งนะครับได้สองนะพี่น้องตัวเดียวได้สองนะครับส่วนตัวเดียวได้สองนะครับ สองก็จะมีอะไรพี่น้องครับนี่นะครับ สองก็จะมี นมใส่สัตว์นะพี่น้องเนาะว่ากันดีกว่าเนาะ ว่าใส่สัตว์ได้พี่น้องไม่ได้ปากกามานะครับ สองตัว หนึ่งตัวได้สองนะครับจับได้สองเลยพี่น้องได้จับได้สองก็มีสองสี่สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับ สองสี่สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องครับ กะ ให้กันแล้วนะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับพี่น้องครับใครว่าท่านก็ ฟังเอาทีหลังเลยครับเด้อรีบกลับได้ครับพี่น้องรีบกลับได้ นะครับ นะครับผมก็สรุปนะพี่น้องเนาะสรุปให้พี่น้องได้ครับเด้อ สี่โต สี่โตได้แปดเก้าแปดเก้าครับ สี่โตได้แปดเก้าแปดเก้าครับจับสองโตได้แปดเก้าแปดแปดแล้วก็เก้าเก้าครับ จับสองโตได้แปดเก้ากับแปดแปดแล้วก็แปดเก้าเก้าครับพี่น้องครับนะครับเนาะสี่โตได้แปดเก้าแปดเก้าครับพี่น้องครับ จับสองโตได้แปดเก้าแปดแปดแล้วก็เก้าเก้านะพี่น้องเนาะ นะครับส่วนสามโตสามโตได้หกเจ็ดเจ็ดครับหกเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้องครับ จับสองโตได้หกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดครับ จับสองโตได้หกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องนี่คือสามโตนะครับเนาะส่วนสองโตได้เก้าสี่สี่เก้าครับพี่น้องสองสี่สี่เก้า นะครับแต่สองได้สี่เก้า เก้าสี่สี่เก้าได้ครับเด้อสองโตจับได้เก้าสี่ครับ จับได้เก้าสี่กับใจวิริยะในการรับชมนะครับเขาว่าเขาบ่ฮู้คือกันนะครับเนาะแต่ว่าเขาดูได้ละพี่น้องนะครับมันสิขึ้นอยู่ครับพี่น้องมันสิการ สิขึ้นอาจจะมีเก้าห้าอังสี่กันนะ เก้าห้าเดี๋ยวจะออก อ่าศูนย์สี่ก็ได้ นะครับมันจะขึ้นตัวนึงนะครับเนาะ ขึ้นตัวนึงนึงนะพี่น้องเด้อ เก้าห้าเก้าสี่เก้าห้านะพี่น้องนะครับมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้องครับ ตัวเดียวตัวเดียวจับได้สองนะครับวิ่งสองลูดสองนะครับวันนี้วิ่งสองลูดสองครับพี่น้องครับ วิ่งสองลูดสองนะครับสองมีสองยังครับพี่น้องครับสองสี่สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับถ้าเป็นหัวที่แล้วจับได้จังสี่นะ ถือไปแล้วนะพี่น้องเนาะถือไปแล้วครับหัวนี้ จับได้สองสี่สองหก สองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับพี่น้องครับ ก็ เอาไปแทงหวยอะไรก็ได้นะพี่น้องนะ แล้วแต่พี่น้องอยากทำนะครับผมก็แล้วแต่พี่น้องจะสะดวกนะครับ นะครับบางทีให้ตัวนี้ไปออกผู้อื่นไปออกหวยอื่นนะครับก็มีเคยมีนะ ให้ตัวนี้ไปออกหวยอื่นนะครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องรวยๆปังๆทุกคนนะครับผมใครๆไม่ทันก็ ดีฟังทีหลังได้นะครับพี่น้องครับวันนี้ขอตัวไปก่อนขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนนะครับไปทำงานก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ